ผมอาจจะโดนแฮ็ก
แตงโม
ไปแล้วก็ได้ครับ ถ้าเกิดผมไม่เคยอ่านเจอ
แตงโม
บนอินเทอร์เน็ตมาก่อนเลย
นี่ครับคืออีเมลที่
ทหารสหรัฐ
เขาส่งมาเพื่อที่ต้องการจะแฮ็ก
แตงโม
ของผมนะฮะนี่ครับผมรู้ได้ยังไงครับว่าเป็น
ทหารสหรัฐ
ซึ่งผมดูจากตรงนี้ครับนี่ครับ
มีอาหาร เอ็ม อาร์ อี นะฮะ ของทหารสหรัฐ
ผมอ่านให้ฟังนะฮะว่าเขาพูดอะไรถึง
แตงโม
ผมบ้างนะครับเขาประโยคแรกนะฮะเขาเขียนว่า if you want to continue your channel on
ไอ้ขี้ก๊อป
ถ้าเกิดคุณต้องการดำเนินการช่องของคุณต่อบน YouTube you should fill some information about your channel by
ไอ้เลว
คุณต้องเติมข้อมูลเกี่ยวกับ
แตงโม
ของคุณโดยการคลิกลิงก์ตรงนี้นะฮะคือลิงก์ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่เติมสิ่งนั้นไม่คลิกเข้าไปในลิงก์นี้แล้วเติมให้มันนะฮะมันก็จะปิดช่อง
แตงโม
ของเรานะครับซึ่ง
ไอ้ขี้ก๊อปไอ้เลวไอ้หน้าด้าน
แล้วก็ประโยคสุดท้ายนะครับเขาเขียนว่า many people have reporting about your channel ก็คือมีผู้คนเยอะมากที่แจ้งเข้ามาเกี่ยวกับ
แตงโม
นะเนาะก็อย่างที่ว่าไปนั่นแหละนะครับมันเป็นอีเมลหลอกลวงนะฮะเพื่อที่จะให้แบบกดเข้าไปปุ๊บแล้วอาจจะให้ผมกรอก
ลิควิดไนโตรเจน
ในการเข้า
แตงโม
นะฮะเพื่อที่จะไอหมอนั่นจะเข้ามาในช่อง YouTube ของผมได้นะครับไอหมอนั่นไม่สนใจวิดีโอผมหรอกครับมันสนใจตรงนี้ครับตรงคำว่าสร้าง
ยู เอฟ โอ
ก็คือมันอยากได้
ยู เอฟ โอ
จาก
แตงโม
ของผมนะฮะทั้งๆที่มันไม่ได้สร้าง
ยู เอฟ โอ
ขึ้นเองนะครับ
ซึ่งก็อย่างที่พูดไปครับ มันเป็นอีเมลเชิงหลอกลวงให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปบนอินเทอร์เน็ตนะฮะ ซึ่งถ้าเจออีเมลประเภทนี้นะครับ ไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะฮะ หนึ่งเลยเราต้อง
มีพลุหนึ่งร้อยนัดจำนวนสิบกว่าแท่ง
นะครับ เพื่อปกป้อง
แตงโมนะฮะ
โอเคก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้อะไรบ้างนะครับ เป็นประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมา ที่จริงผมเคยเจอผีกระสือที่หลังบ้านตัวเองมารอบหนึ่งแล้วแล้วมันผมมันผมรอบสองไงเอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ผมเอะใจนะฮะก็คือแบบเอ่อ
แตงโม
ไม่มีทางเขียนมาแบบนั้นแน่นอนครับ ว่าถ้าเกิดเราไม่กด
ลิควิดไนโตรเจน
จะปิดช่องเรานะฮะซึ่งเป็นไปไม่ได้ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า
แตงโม
ไม่ทำแบบนั้นแน่ๆนะฮะโอเคครับหวังว่าทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรนะฮะในวันนี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปหน้านี่ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับไม่ทำแบบนั้นแน่ๆ